สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของฮั่งเส็งเช้าบ่ายนะคะ ประจำวันที่ แปด มิถุนายน ปี หกหก นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับตัวเด่นของเราเช้า ห้ากับแปด หนึ่งกับสอง ที่จริงแปดกับหนึ่ง สองกับห้านะ แต่เราจับ แปดกับห้าให้เนาะ แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม แปดห้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าหก ห้าแปด หกห้าแปด สามหนึ่งห้า แปดหนึ่งห้า สองห้าหนึ่ง เนาะ จับคู่ก็แปดหนึ่งหนึ่งแปด ห้าสองสองห้า หนึ่งสองสองหนึ่ง สองแปดแปดสอง นะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ อันนี้เช้า อันนี้รอบบ่าย เจ็ดกับศูนย์ เก้ากับสอง เจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดห้า เจ็ดเก้า ศูนย์ศูนย์ ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด ศูนย์เก้า นะคะ ศูนย์เจ็ดเก้า สองเจ็ดศูนย์ สามเจ็ดห้า แล้วก็ศูนย์สามสาม เนาะ จับคู่ก็เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด เก้าสองสองเก้า ศูนย์เก้าเก้าศูนย์ ศูนย์สองสองศูนย์ เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดี ใครจะลุ้น วี ไอ พี ก็จับคู่ลุ้นนะคะ อันนี้ วี ไอ พี เด้อนี่ สามกับหก ห้ากับแปด อันนี้ปกติ อันนี้รอบเช้า จับคู่ลุ้นเอานะ วี ไอ พี เราเขียนให้นี่นะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ โชคดีกันทุกคนทุกแนวทางนะคะ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้ด้วยนะ เพราะว่า วี ไอ พี ฮั่งเส็งบ่าย มันก็จะเข้า วี ไอ พี เช้า ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ